วันนี้อเมนยูมาจัดโปรครับ คันนี้จัดโปรเลยนะครับ จัดโปรเลย 445,000 บาทนะครับ ลูกค้า 445,000 บาทนะครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้า ตรวจเช็คให้เรียบร้อยใส่หน้ากากดีเยี่ยมให้ครับ ใส่ท่อไอเสียให้นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองอากาศสายพานพัดลมนะครับยางหน้านะครับ เปลี่ยนให้แล้วนะครับ ลูกค้ายางหลังติดรถมานะครับยางหลังติดรถมา ยางหลังติดรถมาดอกลึกนี้เลยนะครับ ดอกลึกนี้เลย จัดโปรครับ จัดโปร 445,000 บาทนะครับ445,000 บาทนะครับ 445,000 บาทได้ผันพวนนะครับ ลูกค้าได้ผันพวนนะครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ คุณลูกค้า รับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้นะครับ ครับ เครื่องดีแน่นอนนะครับ รับประกันให้ด้วยนะครับ 445,000 บาทนะครับ มีด้านหน้ามีผันพวนนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นผันพวนหรือเลือกเป็นผันบุกเบิกได้นะครับ ลูกค้า 445,000 บาทครับ มาจัดโปรนะครับ ก็สนใจก็ทักเข้ามานะครับ ไม่ได้มีคันเดียวนะครับ คุณลูกค้าจอดเรียงรายรออย่างนี้เลยนะครับยันมาสวยๆจอดรออย่างนี้เลยนะครับ มีทั้งแมนยูทั้งลิมิเต็ดนะครับ ลูกค้า มีทั้งแมนยูและทั้งลิมิเต็ดนะครับ สวยๆทุกคันนะครับ คุณลูกค้า จัดโปรนะครับ จัดโปร <laughs> สนใจนะครับ สอบถามก่อนนะครับ ก่อนมาดูสินค้าสอบถามก่อนนะครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ มียันม่า 51 แรงสวยๆ จัดโปร อยู่หรือเปล่านะครับ 445,000 บาทนะครับ มีอยู่ 3 คันนะครับ 500,000 กว่าก็มีนะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับ หรือลูกค้าจะเลือกเป็นแพ็กเกจอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ ไม่เลือกราคา 445,000 บาท ก็บวกโรตารี่เข้าไปนะครับ 15,000 บาทนะครับ เป็น 460,000 บาท หรือจะเลือกโรตารี่สวยๆก็บวกเข้าไป 30,000 บาทนะครับ ลูกค้า ก็ได้เลยนะครับ สนใจก็เข้ามาดูโปรเข้ามาเลือกรถนะครับ ยันมาสวยๆนะครับ แถมหน้ากากท่อไอเสียสวยๆตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ 0872244023 0813201227 นะครับ วันนี้มาเร็วเค็มเร็วพูดเร็วนะครับ ขอบคุณครับ